อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนการ เข้าไปดูว่าเราเนี่ยส่งงานไหนแล้วบ้างนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเว็บนะคะก็คือมี เพื่อนมาถามก็คือปลายฟ้านี่แหละนะคะมาถามว่า เราส่งงานไหนไปแล้วบ้างนะคะทีนี้เนี่ยครูก็เลยทำคลิปนี้สอนขึ้นมานะคะเพราะว่า เราจะได้รู้วิธีว่า เราจะต้องเข้าไปดูยังไงว่าเราส่งงานไหนแล้วบ้างนะคะ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยครูเปิดตอนนี้อยู่ใน อยู่ในไลน์ <coughs> ของกลุ่มป .หก นะคะก็คือครูจะกดไปที่เนี่ยค่ะ ลิงก์เว็บไซต์ที่มันเป็นประกาศอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะก็ กดตรงนี้นะคะตรงรูปประกาศ นะคะ แล้วมันก็จะเด้งมาตรงข้อความที่ครูทำเป็นประกาศไว้ก็คือเว็บเข้าเรียนนะคะครูก็กดไปที่ลิงก์นี้เลย อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้พอเข้ามาหน้านี้เราก็ ทำไงคะลงชื่อเข้าใช้ปกตินะคะอ่ะทีนี้หน้าจอมันอาจจะ เล็กไป นะคะ เดี๋ยวครูขยายหน่อย เสียงอาจจะแหบหน่อยนะคะนักเรียนเพราะว่า มันดึกแล้วอากาศเย็นไม่ได้แล้วเสียง เริ่มไม่อยู่กับร่องกับรอยทุกทีนะคะก็ เขียนชื่อเข้าไปนะคะก็เป็นการลงชื่อเข้าเรียนด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะ สมศรีเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ สมศรีแสนสวยนะคะอยู่ป หกทับหนึ่งนะคะ เสร็จสิ้นปั๊บก็กดลงชื่อเข้าใช้นะคะ ปกติเนี่ยครูจะอัดคลิป สอนนักเรียนในรูปแบบของคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะ คราวนี้เปลี่ยนโหมดบ้างนะคะมาแบบ ใช้โทรศัพท์บ้างนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะเราก็สามารถมา เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย จะดูได้นะคะว่า ใครมาเข้าเรียนบ้างวันนี้นะคะก็คือวันนี้วัน มันก็จะบอกวันที่อยู่นะคะ แต่ที่บอกเนี่ยมันจะ โหลดช้าหน่อยนะคะ ไม่ขึ้นเลยแหละนะคะ เนี่ย ช้ามากๆเนาะอ่างั้นเราไม่สนใจตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่า จุดประสงค์ในคลิปนี้จะสอนการดูว่า เราส่งงานหรือยังนะคะ ก็เราก็คลิกเข้าไปในบทเรียนเลยแล้วกันนะคะ อ่ะจำนวนนักเรียน ที่เข้าใช้งานมาพอดีนะคะแต่ไม่เป็นไรกดไปละช่างมันนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเลย รอสักครู่นะคะ โทรศัพท์ครูก็ค่อนข้างช้าเหมือนกัน นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเราเข้ามาในหน้าบทเรียนนะคะ มันก็จะมีหัวข้อขึ้นให้เราดูเนี่ยตามนี้แหละนะคะซึ่งมันก็จะมีในบทที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะมีอยู่หลายเรื่องนะคะ ถูกไหม แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเราเนี่ยส่งงานอะไรไปแล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนมาดูตรงหัวข้อส่งงานตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรา งานไหนเราส่งหรือยัง ให้เราคลิกเข้าไปดูทีละงานนะคะ ก็คืออ่าเดี๋ยวขยายขึ้นให้ใหญ่เลยนะคะ ดูตรงหัวข้อส่งงานนี้นะคะนักเรียน แล้วก็สมมติอ่ะครูจะดูใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะว่า มีชื่อเราไหมก็กดจิ้มไปที่ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ รอหน้าเว็บมันโหลดสักครู่หนึ่ง นะ รอหน้าเว็บสักครู่นะคะอ่ะ ก็เลื่อนมาดูได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมัน จะช้าตรงส่งงานนี่แหละนะคะ บางทีมันอาจจะ เล็กไป นะคะ ก็ถ้าใครจะส่งงานมันอาจจะเล็กไปนิดนึงฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเลื่อนหน่อยนะคะ บางทีถ้าหน้าจอเราเล็กมันก็อาจจะเลื่อนยากหน่อย นะคะ อย่างโทรศัพท์ครูเนี่ยหน้าจอเล็กนิดเดียว นะคะ โอเค คราวนี้นะคะ เราก็ มาดูตรงนี้นะคะ ก็คือ ตรงรายชื่อนักเรียนที่ส่งงานเนี่ย ก็คือในนี้เนี่ยในตารางนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่ามีชื่อของใครบ้างที่ส่ง ใบงานเรื่องนี้นะคะ คราวนี้ถ้าว่าเราอยากรู้ว่ามีชื่อเราไหมนะคะ ก็เดี๋ยวครูขยายหน่อยนะคะ ให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้น อ่ะขยายขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็มาไล่ดูเลยว่ามีชื่อเราไหมนะคะ ถ้าบางที ในนี้มันโชว์ไม่หมดนะคะ เราก็อาจจะมาพิมพ์ชื่อเราเลยก็ได้นะคะ โดยกดที่ช่องค้นหาตรงนี้นะคะ กดเข้าไป นะคะ อ่ะ โอเค พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะให้พิมพ์อย่างนี้นะคะ อ่ะเราก็ขยายหน้าจอให้ใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันก็จะได้เห็นชัดเจนแบบนี้ นะคะ คราวนี้ เราก็ลองพิมพ์ชื่อเราเลยค่ะ ว่ามีชื่อเราไหม สมมติ ครูจะพิมพ์ชื่อเพื่อนคนที่ถามแล้วกันนะคะ ปลายฟ้าแล้วกันนะยกตัวอย่างค่ะ พอ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์แค่ชื่ออย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ปั๊บ คราวนี้เนี่ย ระบบมันก็จะไปโหลดมา ถ้าหากว่ามีชื่อของเรานะคะ ก็แปลว่าเรา ส่งงานแล้วนะคะ ใบงานนี้ ก็เราก็จำไว้ แล้วก็อาจจะเขียนติ๊กในกระดาษข้างนอกว่าเออโอเค หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือมีชื่อเราที่ส่งแล้ว คราวนี้พอดูใบงานนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับไปเช็คใบงานอื่นบ้างนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะ เลื่อนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ กดไปที่คำสั่งบทเรียนเนี่ยค่ะ นะคะ กดไปตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยกดไปเลยชึบ นะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้หน้าเว็บเนี่ยมันโหลดไปที่หน้าบทเรียนเหมือนเดิม เราก็จะได้ไปเลือกดู ในหัวข้อส่งงานอีกนะคะ คลิปสอนผ่านใบงานผ่านไปนะคะ เข้ามาในหัวข้อส่งงานตรงนี้ แล้วก็เลือก ใบงานอื่นนะคะอ่ะคราวนี้ก็มาเช็คทีละใบงานนะคะ ให้เรา หาข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าครู ทำที่ครูทำเว็บขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ย ได้ฝึกใช้ได้ฝึก ใช้งานเว็บ ใช้ฟังก์ชันการ เข้าไปดูเรื่องต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ เราจะทำอะไรอะเราดูผ่านเว็บหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ลอง ฝึกด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ มันก็จะ ทำให้เราไม่มีทักษะในการค้นหานะคะ ไม่มีทักษะในการ แสวงหาความรู้เลย ไม่มีทักษะในการใช้ อุปกรณ์ งานสมัยใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะโอเค คราวนี้ก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างอีกนะคะ ว่า ตรงช่องรายชื่อค้นหาเนี่ย มีชื่อเราหรือเปล่านะคะ คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลมันอาจจะเล็กใช่ไหม เราก็ ขยายมันขึ้นนะคะ ขยายมันขึ้นแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็เลือกดูได้เลยว่ามีชื่อเราไหมนะคะ ถ้ามีแล้ว ถ้า ถ้า ถ้าเจอแล้วประมาณเนี้ย นะคะ ก็โอเค ไม่ต้องค้นหาก็ได้ ถ้าหาเจอแล้วนะคะ คราวนี้ก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยส่งแล้วนะคะ ใบงานนี้ ส่วนทีนี้จะดูใบงานอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ ก็กดกลับมา ข้างบนนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ เมนูบทเรียนตรงนี้นะคะ ตรง ไอคอนสีเหลืองๆนี่นะคะ ก็กดไป นะคะแล้วก็พอมันกลับมาที่หน้าบทเรียนปุ๊บเราก็ เลื่อนลงมาค่ะ ตรงหัวข้อส่งงานเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เราก็มาเช็คก่อนเพราะว่า ในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยมีหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งงานบางใบงานนะคะ บางคนก็ส่งครบแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ ส่งเกือบครบแล้ว แล้วก็คนที่ ส่งครบแล้วนะคะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงเรามีความรับผิดชอบแค่ไหน แล้ว บอกถึง เรามีความสามารถ ไหมนะคะ เพราะว่า ครูก็ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกให้ ทำบทเรียนย้อนหลังให้ ทำ ที่ดาวน์โหลดใบงานได้ตลอดเวลา ทำที่ส่งงานได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่านักเรียนจะได้ส่งงานหรือไม่ส่งงานเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับครูแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็ต้อง รับผิดชอบตัวเองเนาะ เพราะว่าเราโตแล้วนะคะ จะให้ใครมาบอกเราจ้ำจี้จ้ำไชบ่อยๆ มันก็น่าเบื่อถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วเลือกดูทีละอัน และที่เราก็จำไว้นะคะ อันไหนที่ไม่มีชื่อเราก็แปลว่าเรายังไม่ได้ส่งนะคะ ก็แบบเนี้ยนะคะ คราวนี้พอดูครบ ในหน่วยที่หนึ่งแล้วนะคะ จะดูในหน่วยที่สอง เพราะว่าตอนนี้ครูสอนไปถึงหน่วยที่สองแล้วถูกไหมคะ เพราะนั้นก็เลื่อนลงมาในหน่วยที่สองนะคะ เนี่ยมันก็จะมีหัวข้อบอกอยู่ ก็เลื่อนลงมา แล้วก็มาดูตรง หัวข้อส่งงานอีกว่าในใบงานที่หนึ่งเนี่ย สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะคะ เราส่งไปหรือยังก็จิ้มดู นะคะ คลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็แค่มา สอนวิธีการดูว่า เราส่งงานในแต่ละใบงานหรือยัง นะคะ แล้วก็ วัน พรุ่งนี้คือวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ครู ยกเลิก ยกเลิกคลาสเรียนหรือว่ายกเลิกการเรียนออนไลน์วิชาเทคโนโลยีป .หก เพราะอะไรคะ เพราะว่าใบงาน ที่ สองจุดสอง ที่ครูได้สอนไปเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะคะ ยังไม่มีใครส่งเลยสักคนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เอาเป็นว่า ไม่เรียนหนึ่งวันนะคะ หยุดให้นักเรียนได้ ทำงานส่งแล้วกัน ให้นักเรียนให้นักเรียนได้เคลียร์งานนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นใบงานที่ สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็จะมีคนส่งอยู่ แค่นี้ห้าคน นะคะ ก็ดูได้ว่ามีใครบ้าง ฉะนั้นก็นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่านักเรียนจะสามารถ ดูได้ว่า ตัวเองเนี่ยส่งงานอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ไม่ใช่แต่ว่ารอ ครูมา บอก มาสรุปให้ดูนะคะ เพราะบางทีครูก็ ก็ไม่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 ว่างอะ่ะบางทีนะคะ เพราะว่าเราครูก็เตรียมงานสอนอยู่เยอะพอสมควร อัดคลิปสอนทำเว็บอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ครูคิดว่าเว็บที่ครูทำให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะคะ หรือไม่ง่ายเราก็ต้อง อลองศึกษาดูนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆเมนูการทำงานมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนลอง ลอง เข้ามาดูลองเปิดดูก็แล้วกันนะคะอ่ะสำหรับแต่ทีนี้แนะนำอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ จะไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะคะคลิปนี้ ถ้าหากว่าในนี้มันเล็กเกินไปนะนักเรียนนักเรียนสามารถกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะจิ้มไป มันก็จะ โชว์ รายงานนี้นะคะในอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ แต่พอโชว์ในอีกหน้าต่างหนึ่งแน่นอนนะคะ โทรศัพท์เรา สมาร์ทโฟนของเรา หรือว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ย ก็จะมีการดาวน์โหลดหน้าใหม่ขึ้นมา แล้วก็ มันก็จะมีการทำงานหนักขึ้นนะคะ บางทีเครื่องอาจจะหน่วงได้เนาะ ตอนนี้โทรศัพท์ของครูก็ร้อนแล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปการสอนก็มีเท่านี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าไปดู การส่งงานของตัวเองได้ว่าตัวเองนั้น ส่งงานไหนไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ